เพื่อน ฉันขออภัยด้วย ฉัน ฉันช่วยแกไม่ได้จริงๆ เพื่อนเฮ้อเฮ้ออะไรกันเนี่ย ข้าจะล้างแค้นให้แกก็แล้วกัน อุ้ยแกนะแก อ้ออ้ออะไรกันเนี่ย เฮ้ย เพื่อน ช่วยฉันด้วย เฮ้ย อะไรเนี่ย บอกพ่อแกจะให้ฉันฟื้นมา เสียงอะไรอ่ะพ่อแกจะให้ฉันฟื้นมา ให้ใส่หัวฟักทองฉันจะฟื้นอึบเฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย โอ้ อะไรกัน อะไร โอ้ อะไรกันเนี่ย เพื่อน แกมีชีวิตเหรอ ใช่ ข้าน่ะ ยังเป็นวิญญาณอยู่ เออเพื่อน ช่วยฉันด้วย เอื้อเฮ้ย เพื่อนนายทำอะไรเนาะข้าช่วยเจ้าเฮ้ยเพื่อนอย่าเสี่ยงชีวิตเพื่อข้าเลย จอดจ้ะทำอะไรเพื่อนฉัน เอื้อไปนะ ก็ได้จบคลิปกันไปเท่านี้นะครับ การกำเนิด Entity จุดสาม นะครับ ซึ่งผมเป็นคนคิดเองทำเองนะครับ ก็จบคลิปกันไปเท่านี้ขอบคุณครับ